ครับ วันนี้คนรักเกษตรบ้านสวนตามหอยพ่อ จะพามาเยี่ยมชมสวนกล้วยน้ำว้าครับ สวนกล้วยน้ำว้านี้แปลงนี้นะครับ จะให้น้ำแบบวิธี แบบวิธี เขาเรียกว่าแบบ แบบสสสสปริงครับสปริงเกอร์ครับ นี่ครับผม ผมจะพาเดินชมข้างในครับ ต้นใหญ่มากครับ สูงด้วย นี่ครับ เป็นแปลงตัวอย่างนะครับ เป็นแปลงสาธิตนะครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจนะครับ อยากปลูกก็ลองทำ ตามนี้ครับ ตามวิธีนี้ครับ ตามในภาพ ตามในคลิปวิดีโอนี้ครับผม ข้างบน จะเห็นว่านะครับ คือกล้วยดกมากเลยครับ ครับ ผมจะพาเดินตามร่อง ระยะห่าง ระยะห่าง ประมาณสี่เมตรครับ อ่า ขออนุญาตครับ กล้วยนี้ปลูกมากี่ปีแล้วครับ ท่านครับ
ประมาณ ปีกว่าแล้ว
ปีกว่า มีมีแต่ มีแต่กล้วย น้ำว้าอย่างเดียวป่ะครับ
น้ำว้าแล้วกล้วยน้ำกล้วยหอมแล้วก็กล้วยกล้วยไข่ครับ
อ๋อ
ครับสี่อย่างแล้วหักมุก
ครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเดินชมก่อนนะครับ เดินชมก่อน เราจะไปให้พี่น้องเกษตรกรชมกันครับ ให้ชม ครับ กล้วย จะพาเดินดูโดยรอบครับ เข้าไปข้างใน มันจะมีอีกแปลงหนึ่งแปลงใหญ่ครับ แปลงนั้นกำลังปลูกครับ โอ้ ปีเดียวครับ ปีปี ปีเดียวได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับ เขาดูแลดีมากเลยครับ ระบบการจัดการน้ำ เขาดูแลดีมากเลย เขามีปลูกแซมไอ้ เขาเรียกว่า ไอ้ ผลไม้ไอ้พื้นบ้านของเรานะครับ ที่มันเกิด ตามธรรมชาตินะครับก็เอามาปลูกครับ นี่ครับ ที่เอาไป ลูกมันจะออกสีขาวๆหน่อย แถวบ้านผมก็มีครับ สวนผมก็มีเยอะอยู่ มันจะขึ้นปลูกมันจะมันจะขึ้นเองครับ ดูครับ โอ้โห ถึงมืดหน่อยนะครับ ปีกว่าได้ขนาดนี้สุดยอดเลยครับ แต่ทำไมชาวบ้านเรา <coughs> ชาวบ้านเราทำ ไม่ได้เท่าไม่ได้ขนาดนี้เลยครับ ผมก็ไม่รู้จะ ยังไงครับก็เลยจะเอาตัวอย่างมาให้ดูครับนี่ เขาทำกัน โอ้ นี่ครับ นี่ครับระบบน้ำครับ แบบสปริงเกอร์ครับ ท่อ พี วี ซี นี่ครับ เขาให้น้ำอย่างนี้เลยครับ มีขาด้วยนะครับ ข้างๆเขาปลูกขาแซมด้วยครับ ปลูกขาขาเหลืองนะครับ ขาเหลือง นี่ครับ หน่อเยอะมากเลย ครับ โอ้เป็นกล้วยพันธุ์ที่สุดยอดจริงๆครับ ให้หน่อหน่อเยอะมาก นี่ครับกอใหญ่กอนี้หน่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกหน่อเจ็ดหน่อนะครับต่อกอครับ ขายหน่อได้อีกแยกหน่อขาย นี่ครับ มีต้นอะไรเขาปลูก กันครับกัน ลมกันอะไรเขา นะครับผมจะพามาดูอีกแปลงหนึ่งครับ นี่แปลงใหญ่เลย แปลงใหญ่ นี่ก็กล้วยน้ำว้าเหมือนกันครับ ระบบเขาทำแบบครบวงจรเลยครับ นี่ครับ เขาทำแบบ แบบสายพลาสติกนะครับ รอบเลย รอบแปลงกล้วย ผมพาเดินชมข้างในครับ แปลงนี้ใหญ่มากเลยประมาณ ประมาณ ยี่สิบไร่ได้ครับ นี่ครับระยะห่าง ระยะห่างตรงนี้ ระยะห่างแปลงนี้ประมาณห้าเมตรครับ นับก้าวก็ได้ครับ ก้าวบ้านเรานะครับ หนึ่งสองสามสี่ สี่เมตรครับไม่ใช่ห้าเมตรสี่เมตรครับ พูดผิดครับประมาณสี่เมตรครับ เอาเอาสี่เมตรเก้าของเรานะครับ ส่วนโคน ต้นนะครับเขาจะใช้ฟางครับ ใช้ฟางคลุมครับไม่ให้ ไม่ให้ดินหน้าดินแห้งครับ เพราะว่าจะให้หน่อเกิดขึ้นมาง่ายครับ หน้าดินจะได้ไม่แข็ง อืมครับ พูดง่ายๆครับคือ สี่คูณสี่นะครับ สี่คูณสี่เมตรครับ ลองทำดูนะครับ ผมก็ทำเหมือนกันครับแต่ว่าทำไม่เยอะ ไม่เยอะครับ ผมปลูก รอบสวนครับ อยู่ที่นี่มีครบวงจรนะครับมีอ้อยด้วย เป็นอ้อย อ้อยพันธุ์ อ้อยพันธุ์อ้อยคั้นน้ำนะครับนะครับข้างหน้าครับ อ้อยพันธุ์สูงมากเลย นี่ครับกองฟางฟางที่เขาใช้ครับ ฟางที่ใช้ก็จะเป็นฟางฟางเก่าครับฟางเก่าที่ อันนี้เลยครับฟางเก่าปีที่แล้วครับยังเหลือยังใช้อยู่ เพราะฟางเก่ามันจะดีกว่าฟางใหม่ครับ นี่ครับท่อ แนววางท่อก็จะวางท่อ พี วี ซี ขนาด ขนาด นี่ครับ ขนาดใหญ่ครับเป็นท่อนี่ ขนาด แปดจุดห้า พี วี ซี ระบบน้ำเขาก็ให้ระบบ สายยางครับแล้วก็ สายย่อยย่อยไปกลางแปลง นี่ครับ เปิดไปก็จะหมุนอย่างนี้ครับนี่ นี่ครับผมตัวอย่างครับ ตัวอย่างให้เห็นครับตัวอย่าง นี่ครับ ตัวอย่างเขาให้ดู สวยมากเลยครับ ครับบริเวณโดยรอบครับ ข้างหน้านู้นครับที่เห็นป่าป่าเป็นเป็นป่าป่ายาวนะครับ เป็น ไอ้แม่น้ำชีครับแม่น้ำชี ข้ามทางข้ามข้ามน้ำไปก็ก็จะเป็นทางรถไฟครับสาย สายอีสาน สายกรุงเทพอุบลครับ นี่ครับ จะเดินอีกรอบครับ สวยมากเลยครับ อยากให้พี่น้อง เกษตรกรหรือผู้ที่รับชมคลิปนี้ครับอยากให้ได้ อยากให้ลองทำดูครับ ก็กล้วยเป็นพืชเศรษฐกิจที่ส่งออกที่ ถือว่า ทำรายได้ให้กับเกษตรกร อย่างมากเลยครับ ตลาดเป็นที่ต้องการมากครับ เฉพาะภายในประเทศนี้ ภายในประเทศเราเนี่ยก็ ก็ ถือว่า ยังมีความต้องการสูงนะครับ อืมครับ ข้างๆจะมีการปลูก ปลูก ปลูกตะไคร้ด้วยครับ ปลูกตะไคร้ แนวรอบครับ ปลูกตะไคร้แนวรอบ ครับผมจะพาไปเดินดูตะไคร้ที่เขาปลูกครับ ว่าเขาปลูกยังไง นี่ครับตะไคร้ ที่เขาปลูกแซมปลูกแซมกับกล้วยกล้วยน้ำว้าครับ อันนี้เป็นระบบให้น้ำครับ ระบบน้ำ นี่ครับตะไคร้ครับตะไคร้ที่ปลูก ปลูกข้างๆแปลงกล้วยครับ นี่ครับ ตะไคร้หอม ตะไคร้ที่ใช้ใน ตะไคร้นี่ก็ตลาดก็ต้องการนะครับ เอาไว้ไปทำน้ำทำน้ำตะไคร้ครับ ก็เป็น พืชที่ นี่ครับ ตะไคร้สวยมากเลยครับ สวยมากเลยตะไคร้ครับ ผมก็ ขอจบ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝาก ติดตาม กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ